ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับก็มาส่วนในส่วนของอายุความซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือในกรณีอายุความขาดแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับเนาะทีนี้ก็ต้องมาดูข้อกฎหมายกันนะครับ สำหรับในส่วนของข้อแรกนะครับข้อกฎหมายเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ ตรงไหนเนี่ย อืมก็คือในส่วนของมาตราเนี่ยนะครับหนึ่งเก้าสามทับยี่สิบแปดวรรคสองเนี่ยได้พูดไว้ว่า อ่าบทบัญญัติในวรรคหนึ่งเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าบทบัญญัติในวรรคหนึ่งเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับเนาะก็คือหมายถึงในกรณีที่สิทธิ์เรียกร้องเนี่ยหมดอายุความแล้วนะครับอย่างเช่นในกรณีเกินสิบปีสำหรับโดยทั่วๆไปแล้วก็เกินสองปีสำหรับวิชาชีพเฉพาะนะครับเนาะสำหรับในกรณีสิทธิ์เรียกร้องเนี่ยหมดอายุความแล้วเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยรับสภาพความผิดเนี่ยนะครับเนาะรับสภาพความรับผิดเนี่ยโดยสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับหรือ การให้ประกันนะครับเช่นค้ำประกันจำนำจำนองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่จะออกจำนองเนาะ นะครับ ตัวนี้เนี่ยสิทธิ์เรียกร้องตัวนี้เนี่ยนะครับเนาะถ้ามีทำเป็นหนังสือหรือให้ประกันตามมาตราตัวนี้ที่บอกเนี่ยนะครับมีกำหนดอายุความสองปีนับตั้งแต่วันที่รับสภาพความรับผิดอืมหมายความว่ายังไงหมายความว่าในกรณีที่ขาดอายุความไปแล้วสิบปีก็ตามสองปีก็ตามเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าลูกหนี้เนี่ยเกิดมาทำหนังสือรับสภาพความรับผิดเป็นหนังสือก็ตามนะครับหรือทำเป็นการให้ประกันก็ตามด้วยการค้ำประกันจำนำจำนองก็ตามเนี่ยพูดง่ายๆอายุความจะยืดไปอีกสองปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ วันที่ ลูกหนี้รับสภาพความรับผิดไม่ได้หมายความว่านับตั้งแต่วันที่หมดอายุความนะแต่นับตั้งแต่วันที่ลูกหนี้เนี่ย ให้สภาพรับสภาพความรับผิดหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าสมมุติผ่านไปแล้วสิบปีนะครับ อ่ะหมดอายุความแล้วใช่ไหมแล้วผ่านไปอีกหนึ่งปี ลูกหนี้เนี่ยเกิดอะไรฮะเกิดมารับสภาพความรับผิดนะหลังจากที่กู้เงินเราไปทั้งหมดสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะนับไปอีกสองปีก็คือปีที่สิบสองและปีที่สิบสามนะครับที่จะมีอายุความต่อจากตรงนั้นนะครับโดยหลักการก็คือว่าจะต้องทำเป็นหนังสือหรือการให้การประกันจะสังเกตเห็นว่าไม่มีเรื่องของอะไรฮะ ให้ดอกเบี้ยนะครับไม่มีเรื่องของการชำระบางส่วนตรงนั้นจะทำให้อายุความสะดุดแต่นี้พูดง่ายๆจะทำให้อายุความยืดไปอีกสองปีผมใช้คำง่ายๆแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้ดูตรงนี้แล้วเราอาจจะไม่เข้าใจเรามาดูโจทย์กันดีกว่านะครับเนาะ เขาบอกวันที่ยี่สิบสี่กันยาสี่หกนะครับดินเนี่ยทำสัญญากู้เงินจากเดช สองแสน บาทนะครับกำหนดชำระคืนบอกมาเลยนะครับยี่สิบสี่กันยาสี่เจ็ดนะครับแสดงว่านี้คือกำหนดชำระคืนอายุความจะเริ่มนับหลังจากกำหนดชำระคืนหนึ่งวันคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยาสี่เจ็ดนะครับเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันที่ยี่อ่าวันครบกำหนดพูดเออไม่ใช่วันครบกำหนดขอโทษนะฮะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาสี่เจ็ดเนี่ยนายดินได้นำเงินมาชำระบางส่วน สามหมื่น บาทผมขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับคำถามอายุความสะดุดไหม การที่อ่านายดินได้นำเงินมาชำระบางส่วนคือ สามหมื่น บาทในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาสี่เจ็ด อายุความสะดุดไหมใครตอบสะดุดยกมือขึ้นนะฮะ <laughs> นะครับต้องตอบก่อนว่าไม่สะดุดไม่สะดุดเพราะอะไรอ้าวพี่ admin ครับก็ไหน admin บอกว่าการชำระบางส่วนจะทำให้อายุความสะดุดไง อย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาสี่เจ็ดอายุความเริ่มต้นหรือยังอย่าลืมว่าผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าอายุความจะเริ่มต้นหนึ่งวันหลังจากกำหนดชำระคืนสำหรับในเคสนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบห้ากันยาสี่เจ็ด ในเมื่อในเมื่อนายดินได้นำเงินมาชำระบางส่วนก่อนนะครับก่อนที่จะถึงกำหนดอายุอ่าอะไรนะอายุ อ่าก่อนที่จะเริ่มนับอายุความนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ทำให้อายุความสะดุดในกรณีนี้นะในกรณีชำระก่อนแต่ถ้าโจทย์เปลี่ยนว่ามาชำระนู่นนะครับยี่สิบสี่สิงหาสี่แปดอ่ะอันนี้อายุความสะดุดเนาะเพราะว่าได้มีการชำระบางส่วนหลังจากที่อายุความเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็คือโจทย์อาจจะมาหลอกได้แต่เขาไม่ได้ถามในกรณีนี้เอามาเผื่อไว้เฉยๆในกรณีที่ว่าถ้าปีที่เราสอบเขาเขาถามเนาะอืมอืม อ่ะหลังจากนั้นก็ไม่ชำระอีกเลยนะครับเนาะจนกระทั่งวันที่ยี่สิบสี่ธันวาสี่เจ็ด ยี่สิบสี่ธันวาสี่เจ็ดนะครับนายเดชได้เขียนจดหมายไปทวงนะครับแต่ดินก็ไม่นำมาชำระอ่าไม่สู้ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายนะฮะนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ด นายอ่ะยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดหยุดตรงนี้ก่อนครับ ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดหมดอายุความหรือยัง อายุครบอายุความสิบปีหลังจากวันเริ่มต้นอ่ากำหนดชำระคืนใช่ไหมแสดงว่าครบอายุความวันที่ยี่สิบสี่กันยาห้าเจ็ด วันที่ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดก็เป็นหนึ่งวันหลังจากครบอายุความก็แสดงว่าหมดอายุความแล้วอ่าหมดอายุความแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดซึ่งหมดอายุความแล้วนะนายดินได้นำที่ดินมาจำนองเพื่อเป็นประกันการกู้ยืมเงินเงินดังกล่าว นะครับและนำเงินมาชำระอีก สองหมื่น บาทเออว่ากันขนาดนั้นเลยอันนี้เราคิดในใจนะเอามาชำระทำไมถ้าถ้าเราแบบโกงๆหน่อยนะถ้าเราโกงๆหน่อยแหมหมดอายุความไปแล้วพี่นะ ไม่ต้องคืนแล้วอะไรอย่างงี้นะแต่นายดินนี่จะว่าเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> หลังจากสิบปีไม่ยอมใช้หนี้เนี่ยนะฮะ หมดอายุความหนึ่งปีหนึ่งวันแล้วเนี่ยก็นำที่ดินมาจำนองแถมจ่ายเงินซะอีกด้วยนะครับอีก สองหมื่น บาทนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ไม่นำเงินมาชำระอีกเลยนะครับสรุปก็คือเอ่อก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นอายุความเนี่ยจ่ายไป สามหมื่น หลังหมดอายุความจ่ายอีก สองหมื่น นะครับ ก็เดชก็บอกอีกแสนห้าเนี่ยยังยังไม่ได้นะจ๊ะยังยังค้างชำระกันอยู่อีกแสนห้าไม่ไหวแล้วขอฟ้องศาลหน่อยนะครับขอฟ้องศาลหน่อยนะครับ ซึ่งไปฟ้องศาลยี่สิบห้าสิงหาห้าเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสิงหาห้าเก้านะครับ ยี่สิบห้าสิงหาห้าเก้าเนาะ เพื่อให้นายดินนำที่เหลือมาชำระนายดินบอกอายุความหมดแล้วนะครับนายเดชอ้างว่ายังไม่หมดอ่ะข้อต่อสู้ของนายดินนะครับที่ว่าอายุความหมดแล้วเนี่ยนะครับขาดไปแล้วเนี่ยรับฟังได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับถ้าจำที่ผมบอกได้ว่าถ้าหลังหมดอายุความแล้วทำไงดีถ้าหลังจากหมดอายุความไปแล้วนะครับลูกหนี้ได้ทำเป็นหนังสือเพื่อรับสภาพความรับผิดหรือให้ประกัน ให้ประกันซึ่งการให้ประกันก็จะมีค้ำประกันจำนำจำนองนะครับจำนองจำนำนะครับในที่นี้ก็คือเป็นการจำนองนะครับนำที่ดินมาจำนองเนี่ยก็แสดงว่าทำถูกต้องตามหลักกฎหมายก็คืออะไรฮะมีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ดูโจทย์ด้วยละกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาซ้อนซ้อนอีกชั้นไหมว่าเอาโฉนดมาให้อ่ะอย่างนี้ก็ไม่ถือเป็นการจำนองนะอันนี้อันนี้ทบทวนแล้วก็อาจจะออกด้วยนะครับออกแบบประยุกต์กันก็ต้องระวังนะครับอ่ะผมไปไกลละผมกลับมาอีกหน่อยนึงถ้าหลังจากหมดอายุความแล้วก็คือวันที่ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดเนี่ยหมดอายุความไปแล้วนะครับลูกหนี้เกิดทำเป็นหนังสือหรือให้ประกันเพื่อรับสภาพความรับผิดจะทำให้อายุความยืดไปอีกเท่าไหร่ฮะสองปีนับตั้งแต่วันที่รับสภาพผิด ในเคสนี้รับสภาพผิดวันที่ยี่สิบห้ากันยาห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นจะยืดไปถึงยี่สิบห้า กันยาห้าเก้าถูกไหมยี่สิบห้ากันยาห้าเก้าคือวันครบอายุความหลังจากการยืดจากการรับสภาพผิดของลูกหนี้หลังจากที่หมดอายุความ เพราะฉะนั้นหมดอายุความจริงๆเลยเนี่ยหลังจากยืดไปแล้วคือยี่สิบหกกันยาห้าเก้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิงหาห้าเก้าหมดหรือยังยังเพราะฉะนั้น ตอบได้เลยว่า ข้ออ้างของในดินที่ว่าอายุความขาดแล้ว ฟังได้ไหมฟังไม่ได้นะครับอ่ะมาดูเฉลยกันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็สิบปีเนาะอันนี้ผมผมไปไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ก็บอกว่า แบ่ง <coughs> เป็นสองกรณีนะการที่นำเงิน สองหมื่น บาทเนี่ยมาชำระเนี่ยไม่ถือเป็นการรับสภาพ หนี้ก็คือไม่ถือเป็นการอะไรฮะรับสภาพความรับผิดนะเพราะว่ามีสองอย่างทำเป็นหนังสือหรือให้ประกันนะครับการชำระหลังจากนั้นเนี่ยไม่เป็นการอะไรฮะไม่เป็นการทำให้ รับสภาพความรับผิดและก็ไม่เป็นเหตุให้อายุความสะดุดด้วยเพราะอายุความมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนถามว่าการชำระ สองหมื่น บาทวันที่ยี่สิบห้ากันยายนห้าเจ็ดอายุความสะดุดไหมไม่สะดุดเพราะมันจบไปแล้วเพราะมันจบไปแล้วนะครับเนาะแต่การที่นำที่ดินมาจำนองเนี่ยถือเป็นการรับสภาพความรับผิดโดยการให้ประกัน ทำให้อายุความเนี่ย นับใหม่อีกสองปีผมพูดง่ายๆคือยืดยืดนั่นเองนะครับ ซึ่งจะครบยี่สิบห้ากันยาห้าเก้านะครับมาฟ้องยี่สิบห้าสิงหาห้าเก้าเนี่ยเป็นไงฮะ ก็ยังไม่หมดอายุความนะครับข้อต่อสู้ของดินนี่บอกหมดอายุความแล้วนะครับขาดไปแล้วก็เลยฟังไม่ได้นะครับเนาะ อันนี้ที่โจทย์อาจจะเคยถามผมเคยเจออีกก็คือว่าเนี่ยแหละที่ผมบอกไปก็คือถ้านำเงินมาชำระหลังจากที่หมดอายุความไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นเหตุให้อะไรครับ ไม่เป็นเหตุให้อายุความสะดุดก็ระวังเขาหลอกถามตรงนี้เหมือนกันนะครับอีกอันนึงก็คือสมมติอายุความหมดไปแล้วเนี่ยนะครับเอาเงินมาชำระ สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับ คำถามของผมคือเอาคืนได้ไหมเอาคืนไม่ได้นะเอาคืนไม่ได้เพราะ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับยี่สิบแปด วรรคหนึ่งที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันคืออะไรเขาบอกการชำระหนี้ตามสิทธิ์เรียกร้องนะครับซึ่งขาดอายุความแล้วเนี่ยขาดสิบปีไปแล้วขาดสองปีไปแล้วแล้วแต่กรณีเนี่ยนะไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดจะเรียกคืนไม่ได้ แม้ว่าผู้ชำระหนี้จะไม่รู้ว่าสิทธิ์เรียกร้องนั้นหมดอายุความแล้วก็ตามนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่านั้นในเมื่อหมดอายุความไปแล้วการที่นายดินนำเงินไปชำระสามารถเรียกคืนได้ไหมไม่ได้นะครับตามกฎหมายมาตรา หนึ่งเก้าสามทับยี่สิบแปด วรรคหนึ่งซึ่งไม่ต้องจำมาตรานะครับเนาะก็อันนี้น่าจะครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดแล้วในส่วนของอายุความนะครับลองพิจารณาดูข้อนี้ผมว่าเก็บคะแนนได้ไม่ยากนะครับเก็บคะแนนได้ไม่ยากก็ เอามาให้ดูทุกทุกทุก aspect ทุกขอบเขตแล้วว่ามันจะออกแบบไหนได้บ้างนะครับก็หวังว่าคงทำข้อสอบกันได้นะครับงงตรงไหนสอบถามคอมเมนต์ inbox กันมาได้นะครับจะรีบตอบนะครับเนาะแล้วก็ฝากกด like กด share นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยคลิปนี้ขอสักห้าไลค์หกไลค์ก็โอเคแล้วนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากดูเป็นแบบ playlist นะครับ หรือว่าอยากดูเป็นแบบชัดๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี เน็ตแรงอะไรเงี้ยนะฮะแนะนำดูใน YouTube นะครับก็ชื่อชื่อ Channel นะครับโกงข้อสอบนิติรามนะครับโกงข้อสอบนิติรามเนาะนะหรือว่าดูในหน้าเพจ Facebook ก็จะ pin เอาไว้อันแรกเลยนะครับก็ฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันจะได้มานั่งทำกันต่อนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ